ถ้าคุณเปิดร้านแบบนี้เตรียมเจ๊งได้เลยครับ ถ้าวันนี้คุณเปิดร้านนะแล้วคุณรอลูกค้าเข้าร้านอย่างเดียวนะครับ เอ๊ะเมื่อไหร่เขาจะมาเข้าวะ นั่งรอแก้วไปแล้ววันแล้ววันเล่าเตรียมตัวเจ๊งครับ กับประเภทที่ 2 คือเปิดเพจแล้วรอคนเดินเข้ามาชนเพจเอง ไอ้นี่ก็เตรียมตัวเจ๊งครับ เพราะเพจมันมีเยอะมากมหาศาลแล้ว โอกาสน้อยคนจะบังเอิญฟลุกมาเจอเพจคุณแทบไม่มีแล้วครับดังนั้นการที่คนจะเข้ามาเจอร้านคุณ การที่คนจะเข้ามาเจอเพจคุณนั่นคือคุณต้องทำอะไรบางอย่าง คุณต้องดึงดูดลูกค้ามา คือปัจจุบันนี้มันเกิดสภาวะที่เรียกว่า choice war choice คือตัวเลือก war คือสงคราม คือมันเกิดสงครามตัวเลือกมากขึ้น นั่นคือคนที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยได้เป็นคู่แข่งของคุณ เขาก็จะมาเป็นคู่แข่งของคุณ ในขณะที่คนที่เป็นคู่แข่งของคุณปัจจุบันนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น จะซื้อสินค้าอะไรก็แล้วแต่อาจจะซื้อแค่ระยะทางสัก1กิโลจากบ้าน สมมติของบ้านผมเสียอย่างผมอาจจะซื้อสินค้าก็คือ1กิโลจากบ้านผมแค่นั้น แต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่ ปัจจุบันนี้คือคนอยู่ทุกที่ซื้อของทุกที่นะ อยู่กรุงเทพอาจจะสั่งของอุดรมาก็ได้ อยู่อุดรจะสั่งของเชียงใหม่มาก็ได้ คือมันทุกคนเป็นคู่แข่งคุณได้หมดไง และเมื่อทุกคนเป็นคู่แข่งคุณได้หมดปั๊บ สิ่งที่คุณทำได้คือคุณจะทำไงให้อยู่ในใจลูกค้าได้เร็วกว่าคู่แข่งครับ คนโดยส่วนใหญ่นะฮะพอทำสินค้าขายเนี่ยนะครับ ไม่ได้คิดกับการรุกเข้าไปอยู่ในใจของลูกค้า ดังนั้นสมมุติว่ามีร้านขายสินค้าเหมือนกับคุณเนี่ย 10,000 ร้านในประเทศไทย แต่ตอนลูกค้าเขา search เขาเจอแค่100 ล้าน ในขณะที่มี 10,000 ล้าน นั่นคือหายไปเท่าไหร่ฮะ 9,900 ล้าน ไม่ได้เป็นคู่แข่งเขาเลยครับ เขาหาคุณไม่เจอเลยดังนั้นคุณรออย่างเดียวไม่ได้ แล้วไม่รอต้องทำยังไงฮะ คุณต้องรุกไปหาเขาครับ หาคนเปิดร้านรอเนี่ยเสร็จ คุณต้องรุกไปหาเขา ข้อหนึ่งคุณต้องสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ให้ได้ คุณต้องทำไงก็ได้ให้เขารู้จักครับ เมื่อเขารู้จักแล้วว่าคุณขายสินค้าชิ้นนี้เขารู้จักว่าคุณเป็นใครเขามั่นใจเขามานะครับ ลูกศิษย์ผมบางคนเนี่ยนะฮะ เปิดร้านขายเภสัชนะขายยานะครับ อยู่ในอำเภอไกลๆฮะจังหวัดอุบลไกลเข้าไปอีกนะครับ ซึ่งปกติร้านเขาแล้วเนี่ยนอกจากคนในพื้นที่ในหมู่บ้านเนี่ยไม่มีใครเข้าเลย เพราะแน่นอนผมอยู่กรุงเทพผมไม่ไปซื้อของที่อุบลอุดรแน่นอน แต่พอเขาทำสร้างตัวตนคนรู้จักปั๊บปรากฏว่ามีคนจากกรุงเทพคนจากเชียงใหม่คนจากขอนแก่น คนจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าไปทักไปเพื่อขอซื้อเห็นไหมคุณลองเดี๋ยวไม่ได้คุณต้องออกมาสร้างคอนเทนต์ออกมาสร้างตัวตน ให้คนรู้จักคุณ เมื่อคนรู้จักคุณแล้วเขาก็จะซื้อสินค้าของคุณ ปีนี้นะฮะเป็นปีที่ถ้าใครยิง ad ต้องเรียกว่าเชย เขาไม่ยิง ad กันแล้วครับเขาสร้างตัวตนในโลกออนไลน์กัน เพราะมีตัวตนได้เดี๋ยวตังมาเองครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวัน 7:30 น.จะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวัน ถ้าคุณไม่อยากพลาด คุณสามารถติดตามที่ @banksupakit ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ ผมจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ